หรูหราสะดวกสบายเหมือนเดินทางอยู่บน private jet และวันนี้นุ้ยก็อยู่กับเจ้า VOLKSWAGEN CARAVELLE COMFORTLINE NGZ ปี สองพันยี่สิบสาม รถออกจากศูนย์ไทยยานยนต์ ค่าบำรุงรักษาเหลือ ห้า ปี หรือ หนึ่งแสนห้าพัน กิโล หมดปี สองพันยี่สิบแปด ไฟหน้า Full แอล อี ดี นะคะ Fog Lamp ก็มีมาไว้ใช้งานค่ะ Parking Sensor มีมาให้ถึง แปด จุดรอบคันรถ หน้า สี่ จุดและหลัง สี่ จุดมาพร้อมกล้อง สามร้อยหกสิบ องศารอบคันแม็กอลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะคะ รัดกับยางโอตานิปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ กระจกมองข้างพับไฟฟ้า ประตูข้างของเขาเป็นประตูสไลด์ไฟฟ้านะคะ มาพร้อมกับบันไดสไลด์ลงมาแบบนี้เลยค่ะ สามารถรับน้ำหนักได้ถึง หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลนะคะ และยังเคลือบกันลื่นมาไว้ใช้งานด้วยค่ะ ภายในของเขาก็จะเป็นเบาะหนังสีดำทั้งคันรถนะคะ เบาะคู่กลางเป็นเบาะ comfort ค่ะ สามารถปรับไฟฟ้าได้ถึง สิบทิศทาง โต๊ะทำงานก็มีมาไว้ใช้งานนะคะ อยู่ตรงนี้เลยค่ะ ไฟอ่านหนังสือก็มีมาไว้ใช้งานนะคะ กระจกสองหน้าก็มีมาไว้ให้ใช้งานค่ะ ตอบโจทย์สไตล์ผู้บริหารมากๆเลยนะคะ คันนี้มีเล้าตรงกลางมาไว้ใช้งานด้วยนะคะ กระจกตรงกลางสามารถปรับไฟฟ้าได้นะคะ ทีวีก็มีมาไว้ใช้งานนะคะ ขนาด สามสิบสอง นิ้ว สามารถสั่งการได้จากแท็บเล็ตค่ะ และภายในห้องผู้ขับขี่ก็นั่งสบายมากๆเลยนะคะ ที่เท้าแขนก็มีที่วางแก้วก็มีมาไว้ใช้งานค่ะ จอกลาง Android ขนาด สิบ นิ้วนะคะ รองรับการเชื่อมต่อได้ทุกรูปแบบเลยค่ะ แอร์ปรับแยกสองโซนนะคะ เกียร์ ดี เอส จี ของ Volkswagen ค่ะ พวงมาลัย multifunction ตรงนี้ค่ะ เลขไมล์เขาอยู่เพียงแค่ สามหมื่นห้าพัน กิโลเท่านั้นค่ะ แล้วไฟท้ายของเจ้าคันนี้ก็เป็นไฟท้าย Full แอล อี ดี นะคะ เบาะแถวหลังสามารถปรับไฟฟ้าได้นะคะ ปรับแยกใครแยกมันได้เลย กดได้จากตรงนี้ค่ะ ฝาท้ายของเจ้าคันนี้ก็เปิดปิดไฟฟ้านะคะ แล้วราคาของเจ้าคันนี้นุ้ยให้ไปเลยค่ะอยู่ที่ สองล้านเก้าแสนกับแปดหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ มือหนึ่งป้ายแดงอยู่ที่ ห้าล้านกับสองแสนบาทนะคะ นุ้ยขอย้ำอีกทีนะคะว่าเจ้าคันนี้เป็น VOLKSWAGEN CARAVELLE COMFORTLINE ปี สองพันยี่สิบสาม ตัวล่าสุดเลยนะคะ OPTION แน่นมากๆ ถ้าท่านไหนสนใจรีบทักนุ้ยมาเลยนะคะ หรูหราสะดวกสบายเหมือนเดินทางอยู่บน private jet และวันนี้นุ้ยก็อยู่กับเจ้า VOLKSWAGEN CARAVELLE COMFORTLINE NGZ ปี สองพันยี่สิบสาม รถออกจากศูนย์ไทยยานยนต์ ค่าบำรุงรักษาเหลือ ห้า ปี หรือ หนึ่งแสนห้าพัน กิโล หมดปี สองพันยี่สิบแปด ไฟหน้า Full แอล อี ดี นะคะ Fog Lamp ก็มีมาไว้ใช้งานค่ะ Parking Sensor มีมาให้ถึง แปด จุดรอบคันรถ หน้า สี่ จุดและหลัง สี่ จุดมาพร้อมกล้อง สามร้อยหกสิบ องศารอบคันแม็กอลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะคะ รัดกับยางโอตานิปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ กระจกมองข้างพับไฟฟ้า ประตูข้างของเขาเป็นประตูสไลด์ไฟฟ้านะคะ มาพร้อมกับบันไดสไลด์ลงมาแบบนี้เลยค่ะ สามารถรับน้ำหนักได้ถึง หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลนะคะ และยังเคลือบกันลื่นมาไว้ใช้งานด้วยค่ะ ภายในของเขาก็จะเป็นเบาะหนังสีดำทั้งคันรถนะคะ เบาะคู่กลางเป็นเบาะ comfort ค่ะ สามารถปรับไฟฟ้าได้ถึง สิบทิศทาง โต๊ะทำงานก็มีมาไว้ใช้งานนะคะ อยู่ตรงนี้เลยค่ะ ไฟอ่านหนังสือก็มีมาไว้ใช้งานนะคะ กระจกสองหน้าก็มีมาไว้ให้ใช้งานค่ะ ตอบโจทย์สไตล์ผู้บริหารมากๆเลยนะคะ คันนี้มีเล้าตรงกลางมาไว้ใช้งานด้วยนะคะ กระจกตรงกลางสามารถปรับไฟฟ้าได้นะคะ ทีวีก็มีมาไว้ใช้งานนะคะ ขนาด สามสิบสอง นิ้ว สามารถสั่งการได้จากแท็บเล็ตค่ะ และภายในห้องผู้ขับขี่ก็นั่งสบายมากๆเลยนะคะ ที่เท้าแขนก็มีที่วางแก้วก็มีมาไว้ใช้งานค่ะ จอกลาง Android ขนาด สิบ นิ้วนะคะ รองรับการเชื่อมต่อได้ทุกรูปแบบเลยค่ะ แอร์ปรับแยกสองโซนนะคะ เกียร์ ดี เอส จี ของ Volkswagen ค่ะ พวงมาลัย multifunction ตรงนี้ค่ะ เลขไมล์เขาอยู่เพียงแค่ สามหมื่นห้าพัน กิโลเท่านั้นค่ะ แล้วไฟท้ายของเจ้าคันนี้ก็เป็นไฟท้าย Full แอล อี ดี นะคะ เบาะแถวหลังสามารถปรับไฟฟ้าได้นะคะ ปรับแยกใครแยกมันได้เลย กดได้จากตรงนี้ค่ะ ฝาท้ายของเจ้าคันนี้ก็เปิดปิดไฟฟ้านะคะ แล้วราคาของเจ้าคันนี้นุ้ยให้ไปเลยค่ะอยู่ที่ สองล้านเก้าแสนกับแปดหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ มือหนึ่งป้ายแดงอยู่ที่ ห้าล้านกับสองแสนบาทนะคะ นุ้ยขอย้ำอีกทีนะคะว่าเจ้าคันนี้เป็น VOLKSWAGEN CARAVELLE COMFORTLINE ปี สองพันยี่สิบสาม ตัวล่าสุดเลยนะคะ OPTION แน่นมากๆ